เอ่อ นี่เคยพามาแล้วนะ ร้านอาหาร ร้านเอ่อเบียร์นี่ ร้านนี้นะคะ แต่ว่านานแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นี่จะมาอีกครั้งหนึ่ง คือมันเอ่อเป็นข้าวเบียร์นี่ที่อยู่ในในโถนะ เขาหุงในโถนะคะ มันดูแปลกๆดีนี่ก็เลยอยากจะพามาดูนะ มาดูครัวเขาด้วย นี่ นี่ก็หุงข้าวเป็นโถแบบนี้นะคะ นี่นี่เป็นข้าวบิยานี่นะข้างในนะ ร้านนี้อร่อยมากนะคะ นี่เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วนี่ก็จะพามาอีกรอบหนึ่งวันนี้เขามีเตาเดียวอ่ะ แล้วดูสังเกตดูเตาของเขานะคะ ตรงนี้ชื่อว่า หนุมานวิลเลจนะคะ หรือว่าเยรูซาเล็มหมู่บ้านเยรูซาเล็มนะ เยรูซาเล็มวิลเลจนะคะ จะอยู่ใกล้ๆที่ทำงานของนี่เนาะ สังเกตดูนะคะ อ่า ย่านนี้เนี่ยจะมี หนุมาน รูปปั้นหนุมานนะคะ ใหญ่มาก ตั้งตระหง่าอยู่เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์เลย ก็ใกล้ๆกับที่ทำงานของนี่นะ ที่ทำงานของนี่ก็จะเลยไปฝั่งนี้นิดเดียวนะคะ นี่นี่มานี่นี่มาทางราชมันดีเนาะ เพื่อที่จะมาซื้อข้าวบิยานี่นะคะ มาดูเตาของอินเดียดีกว่าเนาะ อันนี้นี่ว่ามันคล้ายๆกับทรงโบราณนะ แต่ว่ามันไม่โบราณนะคะ เพราะว่า เอ่อยังมีการใช้อยู่นะ ครั้งที่แล้วนี่มานี่ก็เห็นเอ่อยังมีการใช้ไฟอยู่นะคะ เพราะว่ามันร้อนๆเนาะ พ่อค้าหั่นหาผักนี้เขาไว้ทำไฟไลท์นะคะ พวกข้าวพงข้าวผัดอะไรพวกนี้แหละบ้านเรานะ เดี๋ยวดูพ่อค้า ซุบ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 เลยใช้ความเร็ว <laughs> ดู ร้านเขาก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ เอ่อ บางทีนะจะ เอ่อนี่เหมือนเช่นเอ่อวันเกิดหรือว่ามีเทศกาลอะไรเหมือนวันเกิดเอ่อเด็ก ในแคนทีนนะคะนี่บางทีนี่ก็จะมาสั่งข้าวเบียร์นี่ที่นี่นะคะ ไปให้เด็กๆของนี่กินนะ แล้วก็คือแบบรสชาติมันก็โอเคนะ มันเหมือนแต่ว่าเออไปทางเอ่อ รัชบัณฑิตฝั่งนู้นนี่ก็จะไปกินที่ร้านพาราไดซ์นะคะ เอ่อถ้าอยู่แถวแถวโรงงานแถวนี้นะคะ นี่ก็เลือกเลือกร้านนี้เนาะ เดินมาดูพ่อค้าหุงข้าวดีกว่า เขาหุงด้วยความชำนาญเลยนะ ถ้านี้หุงอ่าบางทีอาจจะเอ่อไม่เปียกก็ ดิบนะสองอย่าง <laughs> ใช้เอ่อความชำนาญล้วนๆนะคะ นี่ ไก่นะคะ เหมือนเขาตุ๋นเลยเนาะ นี่ไง ก่อนที่จะเอาไปหุงในข้าวนะคะ นี่เขาก็ต้องตุ๋นไก่แบบนี้ก่อนเนาะ อุตส่าห์ไปยืนรอตั้งนานนะคะ เอาหมูกลับมากินที่ทำงานเนาะ เดี๋ยวมาดูข้าวเบียร์นี่กันดีกว่านะคะ หุงรีบๆไม่รู้แหละ เราไปยืนกดดันน่ะ เจ้าของร้านหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เป็นเอ่อเบียร์นี่ไก่นะคะ ตักออกมา เบียร์นี่ไก่ น่ากินจัง โอเค เดี๋ยวนี่ขออนุญาตกินข้าวเบียร์นี่ก่อนนะคะ